ตอนนี้ผมอยู่กับเก้าอี้สุดหรูสุดพรีเมียมจากแบรนด์ Thermaltake ครับในรุ่น ARGENT E เจ็ดร้อย ครับ สำหรับเก้าอี้ตัวนี้ครับผมต้องบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่พรีเมียมที่สุดตั้งแต่ผมเคยได้ทดสอบมาเลยนะแล้วก็ได้ทดลองใช้นะครับก็ตัวนี้คือ Thermaltake ARGENT E เจ็ดร้อย หลายๆคนอาจจะเริ่มเห็นกันบ้างแล้วนะครับกับดีไซน์สุดล้ำจากแบรนด์ Thermaltake นั่นเองครับผมบอกราคาก่อนเลยแล้วกันสำหรับราคาเนี่ยมันจะมีสองรูปแบบเนาะที่เป็นสีธรรมดาก็คือสีขาวสีเทาสีดำเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเป็นสีพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสี Racing Green อะไรแบบนี้จะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาททีนี้เรามาดูว่าเก้าอี้ราคาระดับ สามหมื่น กว่าบาทซึ่งเป็นเก้าอี้ gaming ด้วยไม่ใช่เก้าอี้เพื่อสุขภาพหรือว่า Ergonomic Chair นะมันมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละส่วนเลยนะครับอย่างแรกนะฮะก็คือในส่วนของการออกแบบเนี่ยเป็นการออกแบบโดย Porsche Studio หรือว่า Studio F A Porsche นั่นเองนะครับซึ่งดีไซน์ทั้งหมดนะครับจะดูล้ำแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบ Racing หน่อยนะครับเท่ๆและอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของวัสดุเป็นหนังแท้ครับเนื้อสัมผัสดีมากจากที่ผมได้ทดลองนั่งองค์ประกอบทุกอย่างวัสดุทุกอย่างดีและพรีเมียมสุดๆอันนี้รับรองเลยเพราะว่าผมหลังจากที่ได้ลองทดสอบตั้งเนี่ยดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อเรื่องของความแข็งแรงความทนทานนะครับเรื่องของการปรับระดับต่างๆอ่าอารมณ์เนี่ยมันจะให้ความกระชับเอาละครับก็อันนั้นคือเรื่องของคอนเซปต์คร่าวๆแล้วก็จุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้นะครับเรามาดูเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับที่น่าสนใจสำหรับ อี เจ็ดร้อย ตัวนี้กันเลยดีกว่านะฮะก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของการปรับพนักพิงก่อนนะครับซึ่งสามารถเอียงได้ไม่ถึงกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะมันไม่ได้เอียงนอนขนาดนี้อันนี้คือสุดแล้วนะครับสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าองศานะฮะสามารถล็อกได้ด้วย พนักพิงด้วยมือจับทางซ้ายที่ออกแบบมาเป็นเหมือนลักษณะมือจับดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าเนื่องจากออกแบบโดย Porsche นะมันก็จะดูแบบ Racing ดูสปอร์ตเบาะ Bucket Seat อะไรแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือเอียงสุดแล้วก็สามารถล็อกได้วิธีปลดล็อกเขาเราแค่ เอาตัวมือจับลงนะฮะแล้วก็ดันให้มันดังกึกนิดนึงอ่ามันก็จะสามารถปลดล็อกได้สามารถปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของพนักพิงเนาะทางขวามือผมเนี่ยที่เป็นมือจับ ก็จะเป็นการเลื่อนเบาะขึ้นสูงต่ำนะครับอันนี้คือสูงสุดแหละ อ่าล้นจอนิดนึงนะฮะอ่ะนี่สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดปุ๊บนี่คือต่ำสุดในเรื่องของการรับน้ำหนักนะฮะตามสเปคคือเขารองรับได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะส่วนสูงนะตามที่เขา recommend มาคือสูงสุดคนที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเนี่ย ก็สามารถนั่งได้อย่างสบายเช่นเดียวกันอย่างผมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพนักพิงพอดีหัวเลย นี่ แล้วก็พนักพิงด้านบนเนี่ยสามารถยกขึ้นได้ ถ้าเกิดอาจจะล้นไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะอ่า ทีนี้ผมให้ดูด้านหลังสีสี นี่คือสี สีดำเป็น Storm Black นะครับ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันอย่างสีธรรมดาคือถ้าสีดำอย่างเนี้ยก็คือ Storm Black สีขาวก็เป็น Glacier White นะครับ สีเทาก็จะเป็น Space Gray ถ้าเป็นสีอื่นๆที่เป็นสีพิเศษนะ อย่างเช่นสีเขียวเข้มเนี่ยก็จะเป็น Racing Green หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Ocean Blue อะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะ ซึ่งสีทั้งหมดเนี่ยของเขาเนี่ยจะใช้สีรถยนต์เอามาทำ คือหมายความว่า ด้านหลังสีที่เป็นสีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามนะครับ ใช้มาตรฐานของรถยนต์เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสีซีดสีหลุดล่อนแน่นอน นอกจากคุณจะเอาไปขูดขีดอะไรนะฮะ ก็อาจจะมีร่องรอยได้นะครับ ก็ต้องระวังแบบเวลาหันอย่างเงี้ยมันจะไปฟาดกับโต๊ะได้ เอาล่ะ อันนั้นคือเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์โดยรวมนะ เดี๋ยวเราไปเจาะเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ เราจะไล่ไปตั้งแต่ด้านบนพนักพิงสูงสุดไปจนถึงฐานล้อด้านล่างกันเลยครับอ่าเรามาดูที่พนักพิงด้านบนกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกไปมันปรับระดับได้นะฮะ ส่วนของพนักพิงศีรษะอ่าก็สำหรับใครที่แบบว่าตัวสูงหน่อยก็อาจจะดันขึ้นมาได้ ตัวด้ายเนี่ยจะเป็นตะเข็บแดงทุกสีจะเป็นสีนี้หมดนะณตอนนี้ที่ออกมานะครับ จะเป็นเบาะสีดำแล้วก็ตะเข็บสีแดง นี่คือสี Storm Black อ่าก็จะแบบดำดุเลยครับ เป็นลักษณะเหมือนสีด้านนะ โลโก้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ปั๊ม ตัวโลโก้ ที ที ที่เป็น ที ที Premium ลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะที่อยู่ตรงนี้เป็นบ่งบอกถึงความเป็น ที ที Premium นั่นเอง ในส่วนของช่วงพนักพิงตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่า มันจะ support หลังตรงนี้พอดีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นโฟมแบบอัดแน่นมาก สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ชิ้นงานของเขา เป็นแบบหนึ่งชิ้นเลยนะเนี่ยอย่างพนักพิงเนี่ยคือหนึ่งชิ้น แล้วก็เบาะรองนั่งคือหนึ่งชิ้น ก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะที่เป็นตัวพนักพิงและที่รองนั่งนะครับ ต้องบอกว่าคือสไตล์รถยนต์เลย สวยมากอ่ะผมให้ดูดีไซน์เต็มๆก็ สี่สิบห้าองศาแบบด้านหลัง โอ้ เท่มากเลยนะ มาเรามาดูที่ตัวเบาะรองนั่งกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า ตัวเบาะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเป็นลักษณะ bucket seat เลยนะ เหมือนในรถยนต์รถแข่งเลยอ่ะ เพราะว่าปีกเบาะจะขึ้นมาสูงแบบนี้เพื่อให้โอบกระชับ ในการนั่ง ถ้าเกิดเป็นในทางรถยนต์เนี่ยเขาก็จะแบบว่าป้องกันเวลา นะรถมันกระชากป้องกันเราลื่นไถลออกจากเบาะ แต่นี้ก็อารมณ์แบบเล่นเกมมันเกินนะฮะกันเราลื่นไถลออกจากเบาะเออแต่จริงๆเนี่ยมันช่วยเวลาเราเลื่อนตัวอย่างเงี้ยเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราโอบกระชับมาก ความรู้สึกที่ผมนั่งมันเนื้อสัมผัสมันดีมากเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างกระชับเนื่องจากตัว ตัว body ของตัวเก้าอี้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่และก็โอบกระชับเรามาเรามาดูที่ตัวที่พักแขนกันบ้างนะครับ สามารถปรับได้แบบสี่ทิศทางเลย อันแรกเลยคือขึ้นลงนี่นี่คือเตี้ยสุดแล้วก็บนสุด อันที่สองคือสไลด์ไปหน้าและถอยหลัง อันที่สามคือเข้าในแล้วก็ออกข้างนะ นี่และ step ที่สี่คือบิดองศาได้ นี่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าหลากหลายรองรับสรีระทุกรูปแบบได้เลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่ะก็อันนี้คือส่วนของเบาะรองนั่งแล้วก็พนักพิงนะเราขยับมาที่ด้านข้างตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมบอกว่าทางขวาเนี่ยจะเป็นปรับระดับ ขึ้นลงอ่าอันนี้ขึ้นละเดี๋ยวเราต้อง ปรับให้มันลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลงปั๊บ ส่วนฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายปั๊บ มันคือการปรับเอนนะครับ ให้ดู ปึ๊บ มันจะล็อกอันนี้คือล็อกนะผมก็จะพิงไม่ได้ละถ้าเกิดใครอยากแบบเอียงบ้างนั่งตรงบ้างแล้วก็ไม่อยากไปล็อกมันนี่ มันเอียง เอียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ล็อกนะเนี่ย มันก็จะไปตาม แรงที่เราดัน สมมุติว่าเออเราอยากเอียงนอนเล่นมือถือเนาะ แล้วก็เราก็ล็อกได้ครับแล้วก็นั่งเล่นมือถือไป แล้วก็นี่เห็นไหมมันก็จะถูกล็อกเรียบร้อยอย่างที่บอกครับว่าเอียงได้ทั้งหมดสี่ระดับนะ แล้วไม่ใช้เราก็ปิดนี่มันยังค้างอยู่นะเราต้องดัน นิดนึงมันจะดังแกรกแล้วเราก็นี่ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว มาที่ตัวสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือฐานของล้อครับตัวนี้เป็นลักษณะ ห้าแฉกนะเป็นฐานห้าแฉกแล้วก็ล้อและฐานมีความแข็งแรงมากตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับแล้วก็ล้อเนี่ยมีความกว้างนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่สามนิ้วเลยทีเดียวแข็งแรงมากแล้วก็ลื่น smooth มากคุณสามารถลื่นไถลได้ สมมุติว่าเรามีโต๊ะคอมสองโต๊ะ <laughs> สไลด์ไปทางนู้นทีสไลด์มาทางนี้ทีลื่นมากครับเนี่ยผมทำให้ดูเลย อ่ะผมลองนั่งนะแล้วผมลองสไลด์ให้ดู เนี่ย โห smooth สุดอะ ตึ๊ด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  อ๋อก็เรื่องของความแข็งแรงไม่ต้องห่วงแล้วก็ตัวฐานล้อเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราเอียงแล้วมันจะล้มนะเพราะว่าฐานล้อมันกว้างกว่าตัวพนักพิงที่ตั้งสุดอะมันทำให้ สมดุลมันดีมากและโอกาสที่จะหงายหลังเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับไม่มีทางที่จะหงายหลัง เพราะตัวฐานล้อค่อนข้างกว้างนะครับจบไปแล้วครับกับเก้าอี้สุดหรูตัวนี้ฮะชื่อรุ่นคือ Thermaltake ARGENT E เจ็ดร้อย ครับอย่างตัวนี้ของผมก็คือสี Storm Black นะฮะซึ่งสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่มั่นใจว่าเอ้ยเหมาะกับเราหรือเปล่าผมแนะนำอย่างนี้เลยครับเนื่องจากเก้าอี้ราคาหลัก สามหมื่น เนี่ยคุณต้องไปลองนั่งครับ แล้วจะรู้ว่าเออเราชอบเนื้อสัมผัสแบบนี้ไหมหนังแท้แบบนี้ไหมโฟมที่มันอัดแน่นแบบนี้มันโอเคสำหรับเราหรือเปล่าไซส์เก้าอี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างดูแบบใหญ่ บึกบึนนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรไปลองนะครับ แล้วก็เรื่องของสีด้วย แต่ละตัวแทนจำหน่ายครับ ตอนนี้ทาง Thermaltake ได้ทำการเหมือนทำเป็นสีเทียบเอาไว้ แต่ละร้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเก้าอี้โชว์ทุกสีนะครับ เพราะฉะนั้นไปที่ร้านเขาจะมีสีเทียบเป็นแบบ สีตัวอย่างคล้ายๆแบบไปดูรถยนต์อ่ะ เออ เราก็อาจจะเลือกเทียบตามสีนั้นได้ทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่แบบว่ากำลังสงสัยว่าแล้วสามารถไปลองนั่งได้ที่ไหนนะฮะ ลองสอบถามไปที่เพจ Thermaltake Thailand ดูครับว่ามีร้านไหนมีตัวอย่างให้ลองนั่งแล้วก็มีสินค้าวางจำหน่ายด้วยนะครับ สีมันมีเยอะมากๆ และที่สำคัญครับ มันพรีเมียมสุดๆเลย เออ สำหรับใครที่ชื่นชอบเก้าอี้แบบนี้แล้วก็ มีความล้ำสมัยแบบนี้ฮะ ผมแนะนำเลยครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เอาละครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake ด้วยที่ส่งเก้าอี้สุดหรูแบบนี้มาให้เราได้ทดสอบลองนั่งนะ เออ สำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ